เรียนบทเล่นเส้น เอ เราจะเข้าไปเรียนแล้วนะคะ เป็นบทเรียนออนไลน์ ทางนักเรียนก็จะได้รับลิงก์เข้าไป คลิกเข้าไปเลยเลย คลิกเข้าไป อ่า เราก็จะเห็นหน้าตาบทเรียน เสร็จแล้วเราก็จะไปที่สารบัญนะคะ ตรงนี้จะเขียนไว้ว่าประกาศ สารบัญของเราก็จะมีในส่วนของเล่นเส้นสามบท เป็นการรวบรวม การเขียนอักษรจีนนำสามบทมารวมในกลุ่มเดียว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็คือชื่อเรียกเส้น หลักการเขียนคำอักษรจีนนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสาม การเขียนตามลำดับเส้น เราก็ไปดูบทเรียนแรกก่อน บทเรียนเล่นเส้น มันจะมีอยู่สองเวอร์ชันที่เขาสอนนะคะ เวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสอง ผมพาไปเรียนเวอร์ชันสอง มันจะเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตกว่า นี่เขาก็จะมีสอน จะ skip อย่างเร็วนะคะ อ่า มีชื่อเรียกเส้นแต่ละเส้น อ่า มีแอปพลิเคชันช่วยสอนด้วย อ่ะ โอเค เราไปดูในหัวข้ออื่นๆมั่ง เทคนิคการจำชื่อเส้น อ่า ตรงนี้นะคะ เกมฝึกความเข้าใจนะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปมาได้เลย ซื้อเพิ่มเติมจากเจ้าของแอปได้เลยนะคะ อ่ะ มีโฆษณาแทรกมานิดหน่อย บทที่ ยี่สิบเอ็ด ชื่อเรียกเส้นในอักษรจีน ชื่อเส้นในภาษาจีนล้วน ชื่อเส้นเวอร์ชันภาษาจีน ชื่อเส้นที่รวมอักษรจีนนะคะ อันนี้ของครูทับทิม แล้วก็จะมีในส่วนของถ้าของอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ก็จะมีให้เครดิตเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้ว หลักการเขียนอักษรจีน อ่า โอเค บทที่ ยี่สิบสาม วิธีการเขียน หนึ่งถึงร้อย การคัดจูอินจากสมุดคัดจูอิน อ่ะ เราไปดูตรงนี้ดีกว่า อ่า อันนี้ก็จะสอนคัดจูอิน อาจจะมีวิธีการสอนคัดอยู่ อ่ะ ต่อมา จะมีฝึกคัดนะคะ คำศัพท์นะคะ ที่ใช้บ่อย นี่เราก็จะมีให้เยอะมาก ไปดูกันนะคะ โอ้ แทบจะครบนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มค่า คุ้มราคา โอเค ตามนี้สนใจก็ทักไปที่ แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี อี เอ็กซ์ ยู นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ ก็คือบทเรียนนี้จะนำพาไปสู่การเข้าใจภาษาจีนที่มากขึ้น ความหมายไหนไม่ทราบไม่รู้ เราก็เขียนได้เข้าไป แล้วก็ความหมายก็จะแปลออกมา มันจะเชื่อมโยงกับบทพจนานุกรมนะคะ บทจื้อเตียน กับบท Google Translate Application อ่ะ เรียนบทนี้ก่อนคุ้มนะคะ ได้อะไรมาไม่รู้แหละ ก็ขอให้เขียนเป็นไว้ก่อนนะคะ เราก็จะหาความหมายภาษาจีนได้ต่อไปพูดสนทนาก็จะง่ายขึ้นนะคะ แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู คัดจีนเครือปุ้ยคงปุ้ยเจเจียน